สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ ขอต้อนรับนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มามีของเราถู คุณแม่ชื่ออะไรบ้างเนาะนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ชื่อยุ้ยชื่อฟอง
อ๋อแม่ยุ้ยกับแม่ฟองแล้วคุณพ่อล่ะคะ
ผมชื่อเดียครับ
พ่อเดียนะคะ มาเยี่ยมนะคะ มามีสายฟ้าแล้วก็โชคมงคลนะคะ คุณแม่ <laughs> เนาะนะคะ ดีใจดู โชคทักทายกับแม่แม่หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเราไปเอา
ร้อนอากา
ออกมาพอดี
ร้อนนะคะ
คน
ดูโชคมงคลจะมาทักทายแม่แม่ไหมคะ <laughs> ร้อนเลย
เอา
เออมาทักทาย เออ
เขาเล่นกันอยู่เมื่อวานชอบ
เอา
จำได้จำจริงได้
โอ้น่ารักมากสูงหุ่นสวยมากเลยอ่ะ
โชคมงคลโชคมงคล แม่สายฟ้า
แต่ทีนี้สายฟ้าเขาไม่ค่อยล่าไม่ค่อย ได้ล่ามโซ่ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะล่ามอยู่ในบ้านล่ามอยู่
อ๋อ เป็นช้างที่รู้มากแสนรู้มากนี่สายฟ้า
เก่ง เก่ง
อืม
มีแบบว่า
มีความสามารถรอบตัว
ทำ ใช่
แม่ก็ขัดหนูก็นัวเนี้ยลูก ตอนเย็นพี่ฟังมาตอนเย็นเขาจะไปเล่นแบบ
โอ้ถูกับแม่เลยเหรอลูกเออถูเป็นเลยเหรอ
เขาจะมาเล่น อยากถูมั่งอยากถูมั่ง
ระวังนะระวังนะลูก
นี่อายุน่าจะไล่ๆกับ อะไรนะเดี๋ยว หุ่นเขาเท่าๆช้างที่ชื่อตุลาเนี่ยยังอายุเนาะ
อ๋อ
ยัง
ยังหุ่นเนาะนั่นกว่านี้เนาะ
ค่ะ ตุลาได้กี่เดือนแล้ว
ตุลา
ว่าเขาคนละ
ไม่รู้3 เดือนหรือ4 เดือน
ได้ 6-7 เดือนแล้วค่ะ
พอๆกับมี
อ๋อ
มาตั้งแต่
นา
น่าจะพอๆกับมีนาเพราะมีนาก็สองเดือนเองมั้งมีนา2
ตุลา
เดือน3 เดือนเอง
ตุลามา6-7 เดือนแล้วนะ
ใช่
อืม
ตุลาพฤศจิธันวามกรากุมภา
ใช่ ช้างเขาไม่ได้กินนมแม่กับช้างให้กินนมแม่จะโตช้างกินนมแม่จะเร็วเติเร็ว
หุ่นเขาจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ประมาณ7 เดือนแล้วอะ
อ่ะ
อืม
อ้าวไม่เล่น
สะท้อนแสงหรือเปล่าเนาะนะคะแม่
เก็บมา เก็บ
นี่นะคะพ่อแม่แม่มาเยี่ยมนะคะ
เก็บ เก็บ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 หอบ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 
มันหลุดบ่
หอบ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวคงมาขุดให้อ่านปิดให้เขาก็ได้เธอ กลับเลยไหม ถูไหม
เก็บหอบเก็บหอบเก็บเก็บมาเก็บมา
เก็บไหม
เก็บมาเก็บ
หนูท
เก็บมามาเก็บดิไป เก็บเก็บเก็บ หอบมา หอบ มาสู้เก็บหอบมาหอบมา
เดี๋ยวมาฝังใหม่ก็ได้ เดี๋ยวมาฝังใหม่เขาไม่เจ็บหรอก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เก็บมาเก็บมา เก็บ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  เก็บมา เก็บ
ไม่จับหรอกไม่จับ
เก็บเก็บ
ร้อนร้อนเข้าบ้านก็ได้
หนักหมดเก็บอ่ะเก็บอ่ะ
จับไม่ถูกจับด้านนี้
พอเลยมาเก็บมา
เดี๋ยวมาจับขึ้นเองของเธอไป
เก็บ
ยกขึ้นยกขึ้น
โอ้สูง สูงมาสูง
ยกขึ้นยกขึ้น
สูงเก็บสูงมาสูงมาเก็บมา
ยกขึ้น เดี๋ยวจะโดนลูก
ปะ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 
มันจับไม่ถูกไม่จับไม่ถูกทางเธอ
ปะปะอะไรเนี่ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก เขามีงานอะไรจัดจุด
เดี๋ยวหนูไปวัดก่อนนะคะ
ครับผม
ไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
รอทุกอย่างจริงๆรอมา
ตัวเล็ก ไปแล้วลูก แม่สายฟ้าบ๊ายบาย
ไปบายดูทางนู้นนู่น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวลูกอ่ะลูก บ๊ายบายที่ชอบมงคลบ๊ายบายบ๊ายบายแม่แม่บ๊ายบา
บายบายมาสู้บายบายมาสู้บาย บายมาสู้มา
ย <laughs>
สู้มา
ไปกะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับผม
รีบไปบวชพระก่อน
ะ จ้าจ้าจ้า
ครับผม
โชคกล้าไปไหมโชคกล้าไปไหม
ถอยถอยถอย
มามี มันเล่นไม่ได้นะ
ถอยมา
ดินนี้ดินนี้ ไป ถูอีกต่อ นะคะคุณแม่มาจากกรุงเทพ มาเยี่ยม ไม่เห็นภาพโชคมงคลวิ่งไปหา เอ้ย ฉันกลัวไม่นั้นน่ะกลัวท้องเสียอีกอ่ะ จะท้องเสียอีกไหมมากลับบ้านเลยไหม กลับบ้านเลยไหมลูก
เย้เย้
ถูไหมไม่ถูก็กลับบ้านได้เลย
มา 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 บูจีนะ มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกลับบ้านกัน
มามามา มา เฮ้ยงงเลย มา มาไปที่ไหน
โชคมงคล ป้า โชคมงคลยังรู้ที่บ้านนะลูก
มารถสู่รถเส้นทำไมมา มา
ว่าจะอาบน้ำให้ก็คงจะงดแล้วแหละ อาบไหม ไปเข้าบ้านเลย
มา
ไม่เสี่ยง โอ้ย แม่ลาก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะ สู้กับโชคมงคลไม่ใส่รองเท้ากัน ปล่อยเตะดะ เอ้ย
แล้วมากูสู่อาเจียงโบการแล้วมองดิ่งโอ้มันลงมากิน
หืม นี่นี่ นี่
มา มา มา
โอ้ย อากาศร้อนร้อน
มา มา
ท่าอะไรล่ะลูกท่าอะไร
น้องเอกขยะกองขยะด้วยเหรอด้วยเร็วๆ แล้วก็ขยะเลยก่อนนะ เฮ้ย
โชคมานี่เร็วลูกมาเร็วให้พ่อดาวผูกให้ตาผูก แม่ฟ้า โอ้กินนม เพิ่มพลัง เพิ่มพลังใช่ไหมลูก เพิ่มพลังเด็กน้อยของเราเพิ่มพลัง ขอบคุณคุณแม่เนาะนะคะที่มาเยี่ยมนะคะโชคมงคลกับมามี ใช่ไหมลูก เพิ่งดีใจเนาะนะคะแม่แม่ แม่รักกันนะคะเพิ่งดีใจ แจ้งข่าวแม่แม่ไปบอกว่านะคะมามีหายท้องเสียแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะรู้สึกว่า ไม่เอาหญ้าอีกแล้ว
ฮะ ตัวน้อยจากลัง อันน่ะก็มองเลยนะ
ดูโชคมงคลดูดนม
เอ้ยฟังนั่งเต้าไว้
ดูดท่าดูดนม โดบแบบอย่างเยอะเลย อย่ากระดุกกระดิกแม่ ผมกำลังกินนมอร่อยอร่อยอยู่ กินอยู่พ่อดาว เย้ กินอยู่ รักดีใจที่มามีของเรากินหญ้าอยู่ นึกว่าจะท้องเสียต่อ เพราะว่าแม่รักรออาการมามีให้ดีเต็มที่แล้วก็จะได้กินยาถ่ายพยาธินะคะ อีกรอบหนึ่ง ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะผม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ